ครับผม เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวก็มีโอกาสได้มาเปิดราคาควายอีกคือเก่าแล้วครับ นะครับ สำหรับเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ นะครับ ตรงวันที่สิบสี่สิงหา หกสี่ครับผม เมื่อนี้วิทย์ภูเขียวก็สิได้มาเปิดราคาควายนะครับ ควายแม่นี่นะครับ เป็นเสื้อสายของป่านสุรินทร์นะครับ เป็นเสื้อสายของป่านสุรินทร์ตอนนี้สถานะ ท้องเจ้าท้องใบนะครับ ท้องเจ้าท้องใบ นี่ครับ ท้องเจ้าท้องใบ มีเอกสารครับผม มีเอกสารมีใบ มีเอกสารมีหลอด เอกสารมีหลอด ผสมวันที่สองครับผมวันที่สองมีนาหกสี่ กำหนดคลอดวันที่สองกุมภาหกห้าครับผม สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ มีเบอร์หมอมีหยังเรียบร้อยครับผม ทับเจ้าท้องใบ นะครับ ทับตัวดี สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ มีใบมีหลอดครับผม เอา เอามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผม สำหรับแม่ตัวนี้เป็นสถานะลูกสามในท้องนะครับ เด้อลูกสามในท้อง นะครับ ลูกสามในท้อง สถานะลูกสามในท้องครับผม ตอนนี้ก็ท้องท้องใบอยู่ ห้าหกเดือนครับผม ห้าหกเดือน นะครับ ห้าหกเดือน ความสูงอยู่ที่นะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับผมร้อยสี่สิบ เป็นควายลำโตยาวนะครับควายลำโตยาว อ่างลึกนะครับอ่างลึกลำโตยาวเหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ สำหรับผู้ที่หาควายเลี้ยงนะครับมือใหม่หาควายเลี้ยง นะครับ ตัวนี้ผมว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม อยู่ในท้องเขานี่ก็ คือ เป็นพ่อพันธุ์แกนแซมครับผมทับตัวดีไว้พร้อมนะครับ ไปรุ่น ลูกของเจ้าท้องใบได้เลยครับสำหรับควายตัวนี้นะครับ สำหรับควายตัวนี้ เขาได้รุ่นลูกท้องใบนะครับ ทับตัวดีไว้ สำหรับเกษตรกรนะครับ ผู้อยากได้ค่อยไปเลี้ยง วิทย์ภูเขียวเปิดบ่แพงครับผม เปิดบ่แพง วิทย์ภูเขียวได้มาถือกับเปิดถือครับผม วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม ควายตัวนี้เป็นควายตัวดีนะครับ เด้อควายดีสำหรับเป็นแม่บอกได้เลยครับผม เป็นแม่บอกได้เลย รายละเอียดดีครับผมเอา เอามาเบิ่งรายละเอียด อยู่ในตัวควายกันครับผม ตาแต้มครับผมตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับปากใหญ่กระบาดใหญ่นะครับหน้าเขาสวย นะครับ หน้าเขาสวย ข้อสองอ่องครับผมเอือกเอือกบุกเผาใหญ่ไหล่กว้างครับผม ขาห่างครับผม ขาห่างเอือกบุกเผาใหญ่ ไหล่กว้างนะครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันครับผม ถุงน่องขาวยังสวยงามเลยครับถุงน่องขาวยังสวยงาม ถุงน่องขาวยังสวยงามนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ที่สำคัญควายแม่ตัวนี้เป็นควายลำตัวยาวนะครับเด้อยาวอ่างลึกนะครับ ยาวอ่างลึกผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม หางสวยครับผมหางสวยพัวหางงามนะครับหางลึก นะครับ หางลึกเฮามาเบิ่งท้ายนำกันครับผม เบิ่งท้ายนำกัน ท้ายงามครับผมท้ายใหญ่นะครับ ท้ายใหญ่กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม ผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับ ควายแม่นี่นะครับ พร้อมกับทับตัวดีไว้คือเจ้าทองใบนะครับเป็นรุ่นลูกชาย คือลูกสาวของเจ้าทองใบได้เลยครับ สำหรับ ผู้ที่หาควายไปเลี้ยงนะครับ ผู้ที่หาควายไปเลี้ยง สำหรับแม่บอกตัวนี้ผมว่าบ่ผิดหวังแน่นอน วิทย์ภูเขียวได้มาราคาถือผมกับปล่อยถือครับผม ผมเอาบ่แพงบ่สร้างตื้อครับผมถ้าควายเกรดนี่ใน ถ้าเขามือ ผู้เพิ่นนั่นก็ก็สิบ่แม่นราคานี้ครับผม สิบ่แม่นราคานี้สำหรับวิทย์ภูเขียวนี่ถือว่าปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงนะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจครับผมถ้าผู้ใดสนใจยาซ่าครับผมของดียาซ่า ของของดียาซ่า ถ้าผู้ใดสนใจก็ฟ้าวทักมา เร็วๆถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของครับผม เอาสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวนะครับถ้าผู้ใดสนใจ ศูนย์หกสอง หกเก้าสาม สามสามห้าศูนย์ครับผม สามารถติดต่อ วิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่สำคัญอ่างใหญ่ลำตัวยาวครับผมเหมาะสำหรับเป็นแม่บอกเลยสำหรับควายแม่ตัวนี้นะครับ พร้อมเข้าท้องเจ้าท้องใบอยู่หาหกเดือนนะครับตรวจท้องผ่านนะครับรับประกันท้อง ครับผมรับประกันตำหนินะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปถ่ายเล็บให้เบิ่งนะครับเด้อ ผู้ลางคนอาจสิว่าบ่เห็นเล็บเป็นหยังเป็นได้เล็บดีบ่เล็บงามบ่จังใดนะครับ เล็บสวยครับผมเล็บสวยนะครับเพียงแต่เขายืนอยู่ในหญ้า เล็บสวยนะครับ นี่ครับ เล็บสวยนะครับเด้อเล็บสวย รายละเอียดดี ถุงน่องขาวย่างงามครับผม ถุงน่องขาวย่างงามนะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจครับผมจะซ่าครับผมจะซ่า ซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของครับผม กกหางใหญ่หางพัวดีดีครับผมหางลึกนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างไรครับผม นี่ครับ จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ